ความรักของคุณใน 10 วันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานมานะครับนะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงกับอาจารย์ก็ติดต่อทาง inbox ได้เลยนะครับ มีค่าดูดวงที่ 599 บาท เลือกหมายเลข 1 2 หรือ 3 ดูว่าพลังงานไพ่จิตใต้สำนึกของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร ความรักของคุณใน 10 วันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ท่านที่เลือกหมายเลข 1 ครับ ว้าวนะครับ ช่วงนี้ความรักของคุณจะต้อง active จะต้องบอกเขาจะต้องพูดคุยกันนะครับนะความรักนั้นดีแน่นอนเพียงแต่ว่าตัวคุณเองนั้นจะต้องแสดงออกบ้างนะครับผมโอเคท่านที่เลือกหมายเลข2ครับ ได้ไพ่10ดาบนะความรักของคุณยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับความรักมันแตกหักมันพังไปแล้วนะครับอย่าหวาดระแวงกันมากเกินไปถ้าคุณเกิดจากสิ่งที่คุณหวาดระแวงและคิดเยอะเกินไปครับผม ท่านที่เลือกหมายเลข3ครับ นะครับได้ไพ่9ไม้เท้านะช่วงนี้ ความรักของคุณนั้นเหนื่อยหน่ายเหลือเกินกับปัญหากำลังท้อแท้นะครับกำลังตัดสินใจว่าจะไปต่อดีไม่ไปต่อดีไพ่ใบนี้บอกว่าพักสักครู่นะครับนะ พักให้ใจมัน หายดีก่อนภายใน3วัน5วันนะครับแล้วค่อยไปต่อก็ได้นะครับอย่าเร่งอย่ารีบอย่าใจร้อนฝากไว้ให้คิดนะครับผมชอบก็กด save นะครับกดแชร์กดคอมเมนต์มาให้อาจารย์ด้วยนะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ